สวัสดีกันด้วยเลยนะครับวัยรุ่น ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยเด้อ ถ้าไม่กดนะไอสัตว์ แล้วค่อยเข้าไปดูคลิป สวัสดีนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานครับ และในคลิปนี้ผมจะมาฟาร์มที่เกาะ ฮิมา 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 นะครับ เราจะมาฟาร์มกันที่เกาะฮิมานะครับ เราก็มารับ quest ก่อนเลยครับ มันจะตี snow bandit นะครับ ใส่โค้ดก่อนเลยนะครับ ไปดูนะครับโค้ดนี้ใช้ได้ไหมอ่าใส่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ไปฟาร์มกันดีกว่าครับ กำฮาคิด้วยครับ ตีทีเก้าสิบห้านะครับ ให้กำด้วยนี่ อันต ขออนุญาตแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เอาความเร็วคลิปคูณห้า ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากเมมผมเต็มนะครับ เลยต้องคั่นระหว่างคนนะครับ เดี๋ยวรอแก้ปัญหาเสร็จก่อนนะครับ คลิปที่เหลือ เดี๋ยวจะมาลงเพิ่มนะครับ ต่อท้ายกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่มี นะครับ นี่เป็นคลิปต่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เว็บได้ ครับว่าเราจะสุ่มได้ผลอะไร บนเตียง กระสุนยาง อะไรเนี่ย ไม่ให้ครับไม่ให้ มึงมาฟาร์มเอาเองครับ ฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กันเลย ก็ได้มา และ ไปก่อน นี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ จุม